สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง รอบแลงๆ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ บรรยากาศอยู่แคมป์หนองบ่อนเก่า กับทีมงานพวกนี้ ส่วนทีมงานเจ๊ตุ๋ยบ่าวอาจก็ยังดักซะก่อน
นี่มาคิดเบ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย
คิดเบ็ด อินสบายดีพี่น้องก่อน เอ้า มื้อนี้อารมณ์บ่ดีบ่ เป็นแนวใด เจ๊กลมยังปิ้งปลาอยู่ ปลากะติดขี้ดินกะดอก เจ้าก็เอาถุงตัวนี้ติใส่นะปะกลม เอาจกข้าว จกข้าวนะใส่นะ บรรยากาศมื้อนี้ น้องกามก็ยังนั่งฮุกมุกอยู่ นั่งคิดอีหยังเด้ บ่าวอาจบ้านเดียวกันมาเห็นน่ะจะเป็น นี่ บ่าวอาจมาเห็นว่าอัน เต่ากับปิกนิกกะดอก อุปปานะก็ อันบ่าวอาจมาเห็นน่ะปรากฏว่า โอ้ย จะเป็นคืออันพ่อมันแต่ยังน้อยอีหลีอีหลอนี่ เสี่ยกามเฮานี่แหละ พุ้นแหละ ไป สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปไป มาเบิ่งทีมงานเพิ่นจะตอน มาเบิ่งทีมงานเพิ่นตะตอน เพิ่นติดเด็ดบานดุบดอ
จ้า
ป้า ได้อีกแล้วมื้อนี้นะ
ประมาณ
ไปจักหน่อยเขากลับไปแล้วจั่งไปกินบัดนี้ คือมานั่งพับเพียบแท้ เว้าแล้วก็พุ่งด้งขึ้นมาโลด
สวัสดีจ้า
คันว่าคนเกิดวันอังคารจะได้
ปลาบ่เบิดหนองจ้า เลยก็บ่มีไปซ่อน
มื้อนี้นะ ยังใส่หัวนะแมงกะเบื้อบ่
ใส่โคมมันเลยเด้อ
บูปลา
ฮะ เออเออ
ปลาบ่เบิดก็บ่ได้เมือเด้อเจ้า
จะเอาหยังใส่ในหัวเจ้านั่น
จ้า
อู้ระวังตก
น้องตัวนั้นก็คิดป้อมๆ อยู่ ปูน ส่วนบ่าวอินเปิ้นก็บ่ตะบายดีติน้องตั้ม เติ้นโตดักตะตายดีติน้อง
ถ้ามันบ่มีเหยื่อบ่ บ่
ส่วนน้องกามกับอัน น้องกามกับย่าตุ้ยเพิ่นก็อยู่นี่นี่แหละพี่น้อง คิดเบ็ดอยู่นี่แหละ
เฮ้ย ตกเลยครับ
เอาปลาถืกบ่ได้หั่น เฮาใส่ไว้สักหลางว่าสองหลางบ่ ถืกเบิดสองนะ ดึง ดึง ปลานิลน้อยบ่ ถืกอีกแล้วทั้งพุ่นค่ะ บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้อง ว่าสิเอาข้าวลงมาสู่อันเจ๊ตุ๋ยกับบ่าวอาจกินติ๊บหนึ่ง ผัดพี่น้องผัดลงมากินเบิด แล้วก็เลยขึ้นไปเอาข้าวใหม่กับถ่าน พี่น้องลูกหลานลงมากินกับเบิดติ๊บหนึ่ง ปล่อยลงหนองโลดปะกลม คร้านย่างไปเอา ปะ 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 มันค่ำมันมืดแล้วนี่นะ
ข่อยม่วน
โอ้ แต่เพิ่นได้ม่วนเนาะ แต่คิดว่า โอ้ย เพิ่นบ่อาจ
ห้อยเขามาปลุกโจมตีเรากะดอกกะเดี้ยเฮ้ย
บ่ได้ บ่ได้ย่าน ได้ย่านโจมตีกันนะ
เอ้า ย่ากับหลาน โอ้ย ปู่กับหลาน ปู่กับหลานเพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง ป๊า จุ่มลงไปแล้วถืกเอา ถืกเอากะโพด
ปลาพ่อน้องกามสิเบิดแล้ว
บัดที่อันพ่อน้องกามมาตึกแหมื้อนั้นน่ะ บ่ได้จักเทื่อ แต่ละเทื่อน่ะ
ได้แต่ปลานิล
ได้แต่ปลานิล
ปลานิล
บัดนี้เขาสิคิดเอา เจ้าอย่าไปบอกพ่อเจ้าเด้อว่าเขาคิดเอานั่น ลาวสิมาเอาเบิด น้องกามกะ บัดเด็กน้อยส่ำนี่ถ่ายได้เนาะ อันเนาะ บัดส่ำเด็กน้อยส่ำลูกข่อยบ่ได้ มื้อนั้นน่ะมันเต้นกระดองกระแดงหยัง ข่อยไปถ่ายลงไปติดเหลืองลงช็อตน่ะเด้ คราวเดียว บ่ได้
ลงช็อตก็ติด
ติดเหลือง
เออ เด็กน้อย
ข่อยก็ลงช็อต ข่อยก็เฮ็ดตึงๆ ตึงๆ ตึงๆ อีหยังในนี้เด้ บ่ได้เปิดเพลงอีหยัง ผัดลงผัดว่าดึงๆ ขึ้นมาผัดว่าติดเป็นตัวเอสสีเหลือง ผัดว่า โอ้ย สิเฮ็ดได้ อ้อ
มันสิลงคืนสู่ธรรมชาติเลยเจ๊ตุ๋ย
พู้น ได้อีกแล้ว ปะปะนะ ปะปะปะ ไฟไหม้แล้วปะ โอ้ น้องกามแซ่บบ่ สบายดีพี่น้องนะกาม
สบายดีพี่น้อง บ่บีกับพ่อกับน้องกามเนาะ
เอา พ่อกับน้อง บ่ บ่
เบียร์
โอ้ย
ผู้บ่าวอาจกุมปดอยู่นี่นะ กุมปดอยู่ไวๆ อยู่นี่แหละ
ปดอยู่ไวๆ ป้า ปดจักเทื่อ แต่ว่ามาหากินอีหลีมื้อนี้นะเนาะ
หากินก็ได้กินอีหลีอีหลอเนาะ
ก็ได้กินอีหลีเนาะ มาแล้วแม่ยาย เจ้าสิเอาส่ำใดเด้อดีล่ะ
มันพอแล้ว มันบักหลายๆ หนึ่งนี่นะ ปิ้งนะก็จนเย็นย่างไปแล้ว เต็มอยู่ ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้ว โตหนึ่ง หนึ่งโต ใหม่แล้วบ่จักบ่อัด ถ้าเอาปลานิลแล้วใส่สองโตแล้ว
มาทอดแม่ยาย ค่ำมืดตื่นตาแล้วจ้า
มันมืดแล้วนี่มันสิบ่เห็นหุง
เออ
สิบ่เอาสปอตไลท์บ่มาเยื้องกันนั่น น้องกามใส่เบ็ดอีก บ่เมือนะน้องกามนี่ถึงกับละแม่มานำเลยมื้อนี้นะ
น้ำลายไหลแล้ว
ป้า พุ้น น้องตุ้ยนี่บ่ยอมขึ้นมาเลย จักเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้นะ โพดอีหลีได๋ มาเถิน โพดว่าน้องตุ้ย โพด พอ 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 พอแล้ว มันสิดับปลานะ มันก็ดับแต่ว่า เอาแบบคันยาวๆ ถิ่มลงกลางพุ้น ตึกๆ ขึ้นมาโลด คันแม่นนะเนาะ บรรยากาศตอนแลงๆ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น เข้าอยู่บ่อะ บ่เข้านอนนำเมียข้อย น้องกามเพิ่นก็ยังบ่ยอม สองย่าหลาน
คือแม่แส่มานำแล้วนี่
สองย่าหลานนี่บ่มียอม
ค่ำมืดแล้วแม่ยาย มาทอด
พอได้เนาะ หานั่งกินซิวๆ ได้สิมาเมื่อยอยู่นี่บ่ นี่ บรรยากาศการปิกนิกกันอยู่นี่นะพี่น้องจ๋า
ค่ำมืดแล้วยังบ่ได้เมือพี่น้องเอ้ย สมมามากินนะวันนี้นะพี่น้อง
ถ้าไปกินอยู่ไสก็ค่ำมืดบ่ได้จักเมือ
จังได้กะเบิ่งคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่งนะพี่น้อง
เบิ่งได้ บ่มีผู้เบิ่งได้ ทุกคนบ่เบิ่ง บ่ได้มีผู้เบิ่งแท้ๆ เลยพี่น้อง
บ่าวสอนทำงานกับพี่กับน้องนี่แหละ คันพี่น้องบ่เบิ่งก็บ่มีเงินมีคำใช้แหละ เบิ่งนำพี่นำน้อง ขี้ดินไม่ถูใส่มือนั่น เอา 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 ตัวนี้ได้ พ่อกับแก้ตัวนี้ที่เอาตัวอย่าง แก้ตัวสอง แก้ตัวนี้ อย่ามันติดเหลือง อย่าติดเขียว เพิ่นว่า พูด แม่นางหงหง เอาเปิ้ลเสือมือฮะ ผักขี้เหล็ก
คิว
เออ คืออยู่ ป้า บรรยากาศ ข่อยแฮงปักเลือดแตกเลือดแตนแต่ว่า
ก็เมียงบ่จักเด็ดก็จะว่า
ยันเป็นสตูดิโอไมคอนเทคบ่ กินได้ไหมกามเขานะ ตกใจ แม่มันก็บ่ได้ตายจุกเจืออันป่านี่กะ อุ้ย เยตุย
หอม
แล้วสามี โคตรหน่อย บ่ได้น้องขี้หมูใครอยู่แล้วตัวนี้
หาเจอกันเด้อ
จะเป็นขี้หมูมาใส่อยู่เหรอ
แม่นบ่ ยามันบ่ได้ลงโดยตรง มันลงหลายขึ้นมา
หาเจอก่อนอะ
น่าจะกินอยู่อ่ะปากขี้หมูนะ โอ้ย เป็นมันขี้หมา ตัวขี้พวกคน ขี้หำมันก็ตก
ข้อยก็เคยกินมาแล้ววะ เออ
ถ้าบ่มีกินเนี่ยเพิ่นก็บ่อยาก
เออ
เฮ็ดอยู่ช่องยูทูบกลาง ข่อยสิเปิดช่องยูทูบให้เจ้า นั่งดีๆ
ยามหนาวมันจังเหม็นเด้อ
เจ้ากะเทาะใส่ตัวนั้นนั่น
ระวังหงายเด้อหำเด้อ
เทาะใส่ตัวเบียด
อันนี้จับไปเบิ่ง ระวังหงาย ตั้งในกระบอกน้ำบ่คุมผักกะแยงเนาะ
พัดลมบ่นั่นเป็นหยัง
เออ พัดลม
แม่ปลาตัวนั้นคือเสียบไปแล้ว คือบ่ใส่ไฟเลย
ตัวนี้นะ มันได้อันเดียว มันได้สนะเฮ็ดอะไรซะ
ก็ลงชั้นลุ่มนี้
เอาลงพื้นอยู่บ่
บ่แล้วเจ้าก็ใส่ทางยาวนี่ ใส่ทางวางนี่
ทางกว้างนี้
พอดี
มันก็บ่สุกแล้วเฮ้ย
พอดีสองตัวเปี้ย
สองอยู่ดอก มันยังบ่สุก
สุกนะ เออ พอดี
มันบ่
เออ พอดีโลดนะ
ยังบ่สุกนะ
โอ้ย น่ะ มันก็ได้จับอีกแล้วฮะ
จับโลด
ข้าวนะ
เฮ็ดแล้วนะ แต่เพิ่นได้เฮ็ดจ้ะ
นี่เท่านั้น อันนั้นก็เป็นอีหยัง มันก็สุกคือเก่านั่น ประธานนะใส่ เฮ็ดสำรองเพิ่นบ่อัน มันขึ้นอยู่บ่ บ่อันเจ้าสาว
อาดบ่แม่นขี้ดินติดมันบ่ จะบ่ล้าง
ล้างเอาได้นี่โลดนี่ฮะ
ล้าง แล้วก็แกะอันนี้ออกอยู่แล้ว
บ่ได้แกะเด้อ ข้อยเสียดายยังบ่อิ่ม
ล้างแล้ว น้ำตัวนี้ก็ยามัน พอแล้ว
แจ่วยังคือดำปื้อ
แจ่วกระสูบ
เฮ้ย
เจ้ากินอยู่ น้ำผัก
น้ำผัก เจ้าคือบ่เฮ็ดแจ่วส้มๆ เนาะ ตอน
บ่คั่นตำ ข้อยตำบ่เป็น
เจ้าคือบ่เอาใส่ถุงยางลงมาครบเครื่อง แล้วก็เสียบก้อนหินทุบเอาโลด ใส่บีบมะนาวมาพร้อม
เอา ใส่หลายส่ำใดบัดนี้ เกลือก็จะเบิด 10 บาทพี่น้องเอ้ย
ตาย แล้วจังสูงปานกรมย่านะ มันสูงส่ำเลย
โอ้ย ทางตัวเอง
ห้วย ห้องนั้นเจ้าก้มเงยก้มเงยอยู่นะหั่นนะ
ปะปะ กินปะ มันสิค่ำ
กิน
เพื่อค่ำก็เอาดอกไผ่มาไต้
โอ้ คือค่ำก็มีเนาะ
เมื่อหาหยัง
เมื่อครัวตัว
ครัวนี่ใช้สีมาอีกแล้ว มากินข้าวเย็นนี่มันจังเอ็นตึง
คะแนนซ้ำฮาวหาซ้ำโพสิยากหยัง เตะเอาคือหมากบานนี่
เจ้าก็เอ๊ะ มันง่ายล้างลงพุ่นที่ยังดัง
โอ้ย ง่ายกะไข่แล้วว่ากันมีน้ำปีหมาก จิ้มลงไป ไปน้ำปีหมากเสียบหน้าผากโกโดไปเจ็ดเอาเลย
เห็นแล้วน้องกาบบักยาคือเต็มคักเต็มแน่แท้
บ่แม่นแม่นำหาหรือบ่ปานนี้
มื้อนอนนำแม่อยู่พุ่นบ่ มื้อนอนนำแม่อยู่เฮือนใหม่พุ้น
บ่เจ้า บ่นะ เฮือนใหม่นะ
เฮือนเขาหลังบางอย่าง
บ่เด้อ เฮือนเขา ไม่ใช่นะ
เอามาเซลเฮือน บ่ อาจจะมาฮอดเฮือน
เขาขายแล้วจ้ะ
เขาอยู่ที่จ้ะ
เฮือนเขากำลังเอ็นเมอร์เนี่ย
ไม่ใช่
โมเดิร์น โมเดิร์นนะ ข้างเด้
ข้างเฮือนดิ
ข้างเฮือนไปไหน
ข้างเฮือนนี่
ข้าง
โอ้ย หากันได้เปอร์เซ็นต์หนึ่ง เออ
เอาคนเลย
จนดับ ผู้บอกคลิปเรื่องเจ้านะ
บ่ถ่ายคลิปแต่ได้เขาคือบ่เห็นถ่ายคลิป
ถ่าย
ตอนนี้
อ้าว
ก็คือนั่งคิดแต่เวลาอยู่จ้ะ
จะสิได้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มันต้องกินปิ้งปลาเค็งแซ่บแซ่บ
เออ กินแล้ว ตัวมันใหญ่ไปเลย
เขาว่ากันกินปลาเค็งโฮมูจิก็จะกินเลย
เออ นี่นะ โอ้ย บีแตกอะไรเจ๊ แตก
กินโยโหมันนี่ ทิ่มได้โหมันนี่
เออ
เยี่ยมไปเยอะ เยี่ยมไปเฮ้ย
แซ่บเด้
แล้วก็จะไปลาบผู้สายต่อบ่
กินลาบปลาเค็ง คือว่ามันเต็งแข็ง
ยังคือแข็ง
กินลาบปลาเค็ง คือว่ามันเต็งแข็ง
เนาะ
เอาไปยังแข็ง
แข็งแต่ว่าผู้ชายมันเต็งเนาะ
เค็มเลย
ลาบปลาเค็งเขาผู้ชาย ผู้บ่าวมาไก่แข็ง
เออ นั่นน่ะบ่
กินมั้งปะ เมื่อนี่ก็คันเขาไก่มันก็งึกๆ แล้วแหละ
จะว่าหันใด
เออ
อ๋อ
ข่อยบ่ว่าก็กินลองเบิ่ง งึกๆ แล้ว
เจ้าเคยกินอยู่ เจ้าเคยกินยาคุมอยู่
บ่
เคยยังคือบ่เคยกินยาคุม
ยาคุมมาจึงเอามาคุมเขาอยู่ที่เขากิน
กินให้มันละมุน แต่ว่าบ่ให้บ่จีแล้วก็ยังละมุนนี่
ว่าเบอร์บ่ได้อยากกินยาคุมอยากกินเด้อ
อีกต้อมมันกินยาคุม
ไปลองเด้อ
ไปลองเด้อ ลอง
มันบ่ได้อยากกินยาคุมเด้อ
กินแต่ยา ยาต้านเชื้อ
ยานั้นก็บ่ได้อยาก
กินแต่ยาต้านเชื้อ แก้ปวด เอาวะ
มันสิคุมอยู่บ่จังสิไปกินมัน
แล้วว่ากินให้ละมุน
บ่เบอ
กินก็มันบ่คืนเขาว่า
โอ้ย มันก็ไผสิอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อดอกเอ้ย คันได้ว่าฮีบ่ทัน คนบ่ทันตายนะ คันได้ว่าฮีมันไปแต่สิบ่กิน นอกจากว่าคนตายแล้วมันจังตาย
แล้วก็ลองกินมึงเด้อ
กินมันก็คือ
สัก 10 เม็ดฮะ
พอได้เม็ดมันก็คือ
ย่านของเจ้าน่ะขึ้นให้เนาะ ขึ้นแข่งกับผัวมันก็บ่ไหวได้แนวนั้นเนาะ
ผัวบ่ทันขึ้นเมียขึ้นแหละ
บ่ขึ้น เขาก็ว่าแม่นคนแต่ว่า
บ่แล้วเฮ้ย มันขึ้นงกๆ นะเฮ้ยเนาะ
เกิดมาก็บ่เคยเด้อ มันเป็นคนว่ามันบ่ขึ้นแล้วก็ของตายเด้อ มันบ่แม่นคนเด้อกันนั่นเด้อ
มันอยู่ในเนาะ
เอามาจอกกระป๋องเบียร์กันนะก่อน
ตัวเด้อ ตัวลาวนี่
มันบ่ได้
มันเป็นหยัง
ติด
อย่ามันติด
เอาไปติด
จะเอากระป๋องนี่ไป
มันกระป๋อง
ตัวนี้มันได้บ่
ติด
บ่เป็นหยัง
มันบ่ฮู้
มันบ่ฮู้
เอามานำกันนะ
นี่ทางตีนนะ แข็งมาเบิดแล้ว
นั่นนี่นั่นนี่ ซื้อบ่
ปิดไปทันทีขึ้นไปในกบที่ลงเต้นอยู่บนคืน
ไปพามือไป
แต่ว่า
เดี๋ยวว่าบ่าวหนูย่างแพะแวะแพะแวะลงมาแล้วบ่แม่
แต่ว่ายันโทรมาหา
ข้าวเย็นเนาะ
เย็นนั่นแหละ เอ็นใหญ่
หนูกดบ่
เอ้า หนูกดหัก หนูกดตม คู่ของมาอืดแต่ก็อืดต่อต่อ
มันจะเซิงแต่ว่าเนาะ คำมันอืดนะเนาะ คนเลยจ้ะ
จ้ะ
คนในห้องใส่แหวกแหวก
เพิ่นสิพาเมือหาบ่าวบุญคำ
บ่เบอ
เขาถาเอาเงินไปซื้อน้ำยา
บ่เบอ ฉันบ่ได้เสาะเด้อ
แต่คนได้สั่งเราบ่ได้จัก
ประเภทน่ะเด้อ
ถาเอาเงินให้บ่าวบุญคำ
เริ่มมืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันที่ไดละมืดอีกแล้ว บ่ทันได้เซาเมื่อยซ้ำ อันเกี่ยวโค้งเกี่ยวข้าวก็ได้
เกี่ยวข้าว มื้ออื่นพายุสิมาบ่
เธอจะมาเว้าแต่ความสุขแต่ผู้ชายก็บ่ได้ว่าเด้อ แต่กินเด้อ กินไปจืนเด้อ
มันจืนอีกแล้ว
เป็นผู้หญิงบ่ซะแหละ
เออ
เอาเงินให้ค่าน้ำยาเขา อาเพิ่นนั่น เขาบอก และนั่น ผู้ชายนั่นก็บ่กล้าย่างมาเอา ก็ย่างเข้าไปให้เขา โอ้ย
มาเซ็นเรื่องหาเว้าเด้อ ข้อยบ่แม่นประเภทนั้นเด้อ
ข้อยนี่ต้องจู่โจมโลดเนาะ
อย่ามาหาใส่ลายไปซีก็เด้อ สันผู้ชายเด้อ อยากไปตายทางใดก็ไปตายเด้อ ยามไปที่แตกในท้องข้อยเด้อ
พออิ่มแล้วพอ
เออ ชีวิตนี้บ่แม่นข้อยหาเพื่อแลกผู้ชายเด้อจ้า
จ้า กินสวยเลือกได้เนาะ
กินขี้กันมันกินแล้วเด้อ
มาแล้วละแล่นนำ
ว่าเด้อ
แม่ประจมเสียดายของใหญ่ขายผักเพิ่นว่า
ว่าแล้ว มันสิได้ตายยากเด้อ คันผู้ชายอยากไปทางใดก็ไปเด้อ ก็ได้คนได้หาใจวาบวาบอยู่นี่เด้อ ก็จะไปหาลอกกินทั้งนั้นทั้งนี้เด้อ ก็บ่ได้ว่าเด้อ คันผู้ชายเด้อ ก็สิไปซ้ำแดงกับมันเด้อ
ซ้ำแดงไปว่าเปิ้น
เป็นแรงกับผู้ชายที่เป็นบ้า
คือว่ามีเอาแล้วบ่เจ้า มี
เบอร์
บอกเวลาแล้วบ่
กินจนมืดพี่น้อง
อย่าไปยังให้มันสอ บ่ได้ว่าเด้อ ข้อยบ่ได้ตอบกับผู้ชายเด้อ
โบกมือลาวงการแล้วบ่ แล้วเขาว่าก้าวเข้าสู่อันวัยชรา ยังก็บ่อยาก ยังก็บ่อยาก
ข้อยบ่ได้ว่าสิไปหาซ่องหลบซ่อนแล่นกับผู้เสะผู้ชายเด้อ
เนาะ ไล่เอา เสงี่ยมเกียมคมเนาะ
ไล่ ข้อยก็บ่ได้ไล่ บ่ได้ผีบ้า ข้อยบ่ได้หวั่นไหวใจคิดนำผู้ชายเด้อ
เออ
นอกจากผัวข้อยเด้อ
เนาะ อันผัวเด้
ข้อยคิดนำแต่ผัวข้อยผู้เดียวนะเด้อ
หาน้ำอยู่ง่าง่า
เออ ไอ้ผู้อื่นนี่ก็บ่ได้เอาใจใส่เด้อกับผู้อื่นนะเด้อ
บ่ตกกะท่วมเนาะ ฝนนี่เนาะ
ในเมื่อคิดฮอด คิดฮอดแต่ผัวข้อยเด้อ ผัวข้อยผู้ไปทำงานอยู่ กทม. พุ้นเด้อ แต่นี่อย่ามาใกล้ข้อยเด้อ
อย่ามาใกล้รถบ่แถวนี้นะ
เออ
เนาะ <laughs> จ้า อย่าให้ฉันเห็นนะ
ข้อยก็คิดฮอดแต่ผัวต่ำๆ ข้อยพุ้นเด้อ
เขาบ่เว้านำอีกบ่ เขาโทรมานะ แล้วมื้อนั้นไปเกี่ยวข้าวซอยเขาแล้วเขาเว้าบ่
เออ
บ่เว้าก็อย่าแล้ว คันแน่บ่เว้าเขาก็คิดฮอดคือเก่า
คันว่าแพงเขามักเขา เขาฝากเงินมาให้ลูกก็บ่ได้หยัง เท่าใดก็เอาไปจนเบิด เอาไปสิแตกนำสวรรค์น่ะ
เงินผัวเนาะ ที่หน่อยก็คิดนะเฮ้ย
เงินผัวคือเงินเราอีกแล้วบ่
ไปสิแตกจนเบิดบ่
ยังอีก 2,000
เสียมันเบิดบ่
มันเบิด ของผัว 1,000 ของเมียใหญ่ 1,000
ขึ้นมานี่เด้ ขึ้นหาแนวกินแล้ว ก็สิเลี้ยงนะ
อยาก เสียดายเงิน จ่ายเงินผัวเบิด
มันแล้วก็สิมาตูดผัวเจ้า มานี่ก็เบิ่งเลย บ่หมูก็หมาโลดแหละ ตุ๋ย
เบิดไปแล้วหมาตาไอ้นะบอก
สิบอกผัวว่าขั่วได้มะขามนะสู่เขากิน
จ้า
จนมืดจนค่ำพี่น้อง ตะเว็นตกนกเขานอน
แต่ผีสองโตนี่ยังบ่ได้นอนนะจ๊ะ ตาซ้ายมองกล้อง
ทุกวันนี้ซ้ำผู้แสบผู้ใส่อย่ามาใกล้ซะเด้อ ฉันบ่ได้หวั่นเด้อ
เนาะ
ฉันคิดฮอดแต่ผัวฉันผู้อยู่กรุงเทพฯ ผู้เด้อ
เป็นเพราะยังว่าคิดฮอดกันมักกันกระดอกกับผู้นั้นนะ เคยไปสะเบ็ดกบนำกันบ่
อ่ะ คือฮอดแต่ว่าผู้เจ้าเนาะ เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะ
เจ้าหรอบ่ คุณมาซะไป
ตะกี้ผามี เอ้า เจ้าบ่จะมีเอาบักผู้ฮ้ายตลาดน้อยนะแทนหมู่มันนะ บ้านโศกนะ
โศกก็บ่อยากได้
เขาอยากได้แต่ผู้เดียว
ผู้เดียวนี่เนาะ
เบิดประเทศนะบ่
เออ ปานใดมากก็บ่ได้อยากได้
ผู้ฮ้ายตลาดมา ผู้ฮ้ายตลาดมาก็มีเอาเนาะ
สิบ้านโศกมากก็บ่เอาเด้อ
เขาไปยื่นมาเกี่ยวข้าวก็มีได้เงินซ้ำบ่
เขาหลอกลวงอีกแล้วบ่
เขาขี้โตเจ้าบ่
โอ้ กะยาสักไม่วัน ในใจเขาก็คิดฮอดมันตลอด
จักสเต็กยังเข้าไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย คิดฮอดผัวผัดว่าบัดนี้นะ คิดฮอดผัวแรง แรงเวิร์ด เอา ป้า พี่น้อง
คู่มื้อนี้ฉันมาเอาผู้แสบผู้ใส่มันสอนนะจ้า
กินจนค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย
กินอย่างนี้เลยทำผู้ใส่นะ
แต่ว่าบัดเมือมื้อแลงนี่ก็สิหาไล่เด็กน้อยคือเก่า เว้านั่นนี่เว้าซื่อ
ใส่ใจ ฉันคิดฮอดแต่ผัวฉันผู้เดียวอยู่ กทม. พู้น
เว้านั่นนี่เว้าได้ บัดเมือแล้วก็ไล่เด็กน้อยอ้อมตูบพี่น้องเอ้ย สงสัยคืนนี้นะ ซ้ำลักเงินขายหมู 5,300 น่ะ เด็กน้อยมายั่วสิแตกเบิดแล้ว จะว่าคิดฮอดผัวนั่น
ค่ะ
เด็กน้อยมายั่วสิแตกเบิดแล้ว เงิน 5,300 น่ะ จะว่าคิดฮอดผัวอีกแล้วบัดนี้นะ
เสียใจเด้อค่ะ ก็บอก ข้อยสิถ่าเอาเงินผัวข้อย 2,000
ทางพุ้นก็ยังปิ้งอีกอยู่ทางพุ้นนะ
ข้อยสิถ่าเอาเงินนำผัวข้อย 2,000 กับเมียใหญ่ผู้ละ 1,000 จ้า
ป้า
แต่สิลงหาเขา
บ่เบ้อ
เอ้า
เอ้า <laughs> มันสิเอาเงินก่อนสิแตกอีหยัง
อ่ะ เอามาซื้อกินถ่าเขา
เออ บัดขึ้นมาจังแทนบ่
บ่ได้แทนแล้ว เขาสิแทนได้หยัง
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรแล้วพี่น้อง
เมียใหญ่กับผัวไปหาเงินกับเมียน้อยบ่ได้ไปก็บ่มีเงินใช้ก็เอานำผัวแต่ว่า
ส่วนคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวสอนก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง จั่งไปพ้อกันมื้ออื่น ถือว่าคลิปต่อไปอีกคือสิบ่มีแล้วมื้อนี้ มื้อคันมีก็จะลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
จ้า